สวัสดีครับผมลุงตาหวานนะครับ ผม ไปเจอคลิปหนึ่งพอดีครับท่านเป็นของ หนุ่มเกาหลีที่ไปติดอยู่ที่ เขมรครับท่านเขาไปเที่ยวแล้วเขาไปโดนอยู่ที่เขมรแล้วทีนี้ เขาบอกว่านรกมันมีจริงครับท่านนรกบนดินเนี่ยนะครับท่านแต่อยู่ที่ไหนล่ะครับอยู่ที่เขมรครับท่านเขาไปโดนติดอยู่นั่นประมาณ61วันครับโอ้โหแทบว่าชีวิตไม่รอดครับ ไม่มีใครเขาจะช่วยอะไรเขาได้เลยทั้งทุบตีทั้งต่อยทั้งเตะสารพัดที่จะทำร้ายเขา ขายเขาไปแล้วไปเล่าดีได้ที่เขายังมีชีวิตรอดกลับมาเพราะว่าดวงของเขายังมีนะครับท่านเรามาดูคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าเขาจะพูดอะไรมั่งแล้วก็ ที่ไปติดอยู่เขมรนั้นนรกมีจริงหรือเป็นแบบไหนนั้นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านไปดูคลิปนี้เลยนะครับท่านคลิปนี้นี่ ไม่ยาวแล้วครับแป๊บหนึ่งก็จบแล้วพี่ๆเพื่อนน้องจะได้รู้ว่านรกบนดินนี่มีจริงครับ อยู่ที่ไหนไม่อยู่ดันไปอยู่ที่เขมรที่เพื่อนบ้านที่ทะเลาะกับไทยอยู่เป็นเวลานี้เลยครับท่านแต่ผมบอกได้เลยว่าที่เขาพูดถ้าไม่เป็นความจริงเขาคงไม่พูดแน่นอนเป็นความจริงแน่นอนครับขอให้พี่เพื่อนน้องท่านไปดูคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่า ทำไมครับ ถึงจะโหดร้ายอะไรกันขนาดนั้นป่าเถื่อนอะไรขนาดนั้นเป็นเมืองสแกมเมอร์หรือเป็นเมืองฆาตกรอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้นครับท่านโดยเฉพาะ พวกสแกมเมอร์ที่ว่าการพนอการมานำสารพัดนั้นดูที่เขมรหมดเลยนะครับขอให้พี่เพื่อนน้องท่านจะเชื่อหรือไม่ผมไม่รู้แต่ที่ผมรู้คือขอให้ดูคลิปนี้แล้วท่านจะรู้เองนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับฝั่งของเกาหลีใต้ เว็บไซต์ข่าว Korea JoongAng Daily ของเกาหลีใต้ได้ออกมาเปิดเผยครับว่ามีชายชาวเกาหลีคนหนึ่งหนีออกมาจากกัมพูชาได้ แล้วมาแฉเรื่องราวทั้งหมดโดยใช้ชื่อว่านรก 61 วันในกัมพูชา ชายคนนี้ใช้นามสมมุติว่าชื่อนายฮอครับอายุ 40 ปี จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นรกที่สุดในชีวิตของเขาเริ่มต้นจากการที่เขาตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนที่เมืองศรีหนุวิล ไปลำพังเลยครับ 2 กรกฎาคม เขาไปเที่ยวที่คาสิโนแห่งหนึ่งแล้วเขาไปรู้จักกับคนเกาหลีที่นั่น ปรากฏว่าเขาไปเจอกับกลุ่มชายชาวจีนที่มีคนแนะนำต่อๆกันมา หลังจากนั้นก็นั่งดื่มด้วยกัน หลังจากนั้นเองไม่กี่นาทีฝันร้ายก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อคนรู้จักของเขาซึ่งเป็นชาวเกาหลีลุกออกจากโต๊ะไป กลุ่มชายชาวจีนได้ล็อกประตู ล้อมตัวเขาแล้วเรียกค่าไถ่จากเขา กลุ่มชายชาวจีนบอกให้เขาโทรหาเพื่อนแล้วบอกให้โอนเงินมาทันที 5,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160,000 ถึง 320,000 บาท เพื่อแลกกับอิสรภาพ กลุ่มคนร้ายเอาทรัพย์สินทั้งหมดของนายฮอไป เหลือไว้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือ เขาพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากสถานทูตเกาหลีใต้ผ่านทางแอป Telegram แต่สถานทูตบอกให้เขากรอกเอกสารหลายฉบับ และให้ส่งรูปถ่ายสถานที่ที่เขาถูกกักขังเอาไว้ เขาบอกกับสื่อเกาหลีใต้ว่าณเวลานั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในสิ่งที่สถานทูตร้องขอเพราะเขาถูกจับกุมตัวอยู่ สุดท้ายเขาส่งข้อความสั้นๆเพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าตึกที่เขาอยู่ภายนอกมันเหมือนตึกทั่วไป แต่ว่าตั้งแต่ชั้น 5 ถึงชั้น 20 มันเต็มไปด้วยออฟฟิศของแก๊ง call center ปรากฏว่าสถานทูตตอบกลับมาว่าอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วันถึงจะเข้าไปช่วยเหลือได้ เขาถูกทุบตีอยู่ 3 วัน ถูกบังคับให้อยู่ในท่าที่เจ็บปวด ถ้าเขามีท่าทีที่อ่อนแรงเขาจะถูกทุบด้วยขวดหรือที่เขี่ยบุหรี่ วันที่ 3 กลุ่มผู้ลักพาตัวขายเขาต่อให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อนายเม่น นายเม่นเป็นนายหน้าของชาวเกาหลีจีนทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายบัญชีธนาคารให้แก๊ง call center นายฮอบอกว่านายเม่นเนี่ยได้บอกกับเขาว่าเขาจะหาเงินได้ถ้าเขาร่วมกับแก๊ง call center 8 กรกฎาคมตำรวจกัมพูชาบุกเข้ามาตรวจค้นภายในอาคารเขาคิดว่าเขาจะได้รับอิสรภาพแต่ปรากฏว่าตำรวจกวาดรวมเขาไปด้วยฮอถูกขังอยู่ภายในห้องเล็กๆพื้นปูด้วยฟางมีลูกกรงเปิดโล่งให้ฝนสาดเข้ามาโดนเขาได้ เขาเล่าว่าสภาพความเป็นอยู่นั้นเลวร้ายเต็มไปด้วยจิ้งจกและแมลงสาบ เขาคิดว่าเขาจะได้รับการปล่อยตัวอย่างอิสรภาพแต่สุดท้าย เขาตัดสินใจแหกคุกออกมา พอเขาแหกคุกออกมา ถัดไป2 ชั่วโมงเขาถูกจับกลับไปที่เดิมแต่ย้ายห้องขังไปอยู่ในสภาพที่แออัด เขาบอกว่านี่คือนรกชัดๆเขาอยู่รวมกัน35 คนในห้อง 4x5 พื้นลื่นไปด้วยเหงื่ออากาศแทบไม่มีหายใจ เขาบอกว่าเขาเหมือนถูกโยนลงไปในกองไฟ ทุกอย่างสกปรกน้ำก็สกปรกอาหารมื้อเล็กๆ2 มื้อเขาได้กินกับไข่ครึ่งฟอง เขาอยู่ที่นั่น5 สัปดาห์ กลุ่มคนร้ายติดสินบนกับตำรวจ 100,000 ดอลลาร์ คนร้ายที่ถูกจับมาเป็นฆาตกรฆ่า3 ศพ เดินออกจากคุกได้ใน4 วันหลังจากจ่ายค่าสินบน 20,000 ดอลลาร์ 11 สิงหาเขาถูกย้ายไปอยู่ที่ศูนย์กักกันคนเข้าเมือง ห้องใหญ่ขึ้นนึกว่าจะได้รับการคุ้มครองแต่ก็ถูกจองจำอยู่ดี สุดท้ายเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์กักกันมาเรียกเงินเขาอีก1 ล้านวอน ถ้าอยากจะใช้โทรศัพท์ถ้าอยากจะติดต่อกับสถานทูตจ่ายมา1 ล้านวอน ผ่านไป3 สัปดาห์ที่สุดเขาเดินทางกลับเกาหลีใต้ด้วยความช่วยเหลือของสสจากพรรคประชาธิปไตยของเกาหลีใต้ฮอบอกว่าเขาคือหนึ่งในเหยื่อเขาถูกสถานทูตทอดทิ้งและยังมีผู้คนอีกมากมายที่เป็นเหยื่ออยู่ในกัมพูชา โอ้โหเรื่องราวของนายฮอครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าอีกทางหนึ่งที่เกาหลี